มาโหลดแอป CatCut กันนะคะ แบบนี้เลยของจริงนะคะทุกคน ของจริง ตรงอันนี้ นี่ค่ะทุกคน อันนี้อันนี้ที่เราขยับอยู่อะ เข้าไปในแอป แล้วเขาจะให้ใส่ลงชื่อด้วยนะคะทุกคน ให้กดไปที่ตัดต่อแล้วก็กดโปรเจกต์ใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ไปหาภาพใน Google เอานะคะ แล้วก็กดวิดีโอเพื่อเอาวิดีโอที่เราทำใน YouTube อันเก่าอะ มาใส่ไว้ และเขาเขาจะให้ตัดต่ออย่างเราอ่ะ จะเอารูปทันจิโร่แล้วก็นี้แล้วก็นี้นะคะทุกคน แล้วก็กดไปเลย นี่นะคะทุกคน ถ้าเราจะให้ภาพมัน มันไม่ค่อยจะนานเท่าไหร่ แล้วก็กดอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เออ ยาวมาก แบบยาวโคตรๆอ่ะ นี่ทุกคน นี่ ระบบเสียงก็ให้กดไป แล้วก็กดเสียง แค่นั้นแหละ ถ้าใครยังไม่รู้ไปดูช่องเอยได้ โอ้ โชคดีกดทัน ตัวอย่างนะคะ กลุ่มอ่ะ อย่างวะ จังหวะอ่า อุ้ย ตกใจ แล้วค่ะทุกคน แล้วก็กดไปที่เสียง แล้วก็กดอันนี้
ทำยังนะเพชรเนี่ย
จบก่อน
เพชรเนี่ยหนูทำ
จบจบจบ ฮะ เห็นทุกคน ถ้าถ้าเสียงสีเสียงเสียงสีเสียงเสียงเสียงสี เลื่อนเล่นได้นะ คน ถ้าเราอยากให้มันมีข้อความนะคะ กดไปที่ทีข้อความ แล้วก็สติกเกอร์กดตรงนี้นะคะทุกคน overlay ก็คือเพิ่มภาพอีกภาพหนึ่ง เอฟเฟกต์ก็คือ รู้นะคะทุกคน ฟิลเตอร์ก็มีนะคะทุกคน นี่เลื่อนตรงนี้ได้นะคะทุกคน แล้วก็ออกมาดูแม่แบบได้ด้วยอย่างดีอ่ะ นี่นะคะทุกคน แม่แบบ นี่นะทุกคน แล้วก็ขอปิดคลิปไปเท่านี้นะคะทุกคน บาย